เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูแหล่งน้ำแร่โซดานะครับ ที่กำลังเป็นข่าว ดังในเมืองกาญนะฮะอยู่อำเภอบ่อพลอยนะครับนี่ คนมาดูกันเต็มเลยนะครับ ที่ออกข่าวว่าเป็นแหล่งน้ำแร่โซดาที่ดีที่สุด ในประเทศไทยนะครับ นี่ก็จะมี คนมาขายของนะ เต็มเลยขายข้าวโพดขาย ไอติมนะครับ นี่รถคนนี้มาดูนะฮะ ประชาชนมาดูกันเต็มเลย เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้น ข้าวโพด ฝักทอง นี่ น้ำพุ น้ำแร่นะฮะ น้ำแร่โซดา โอ้โห พุ่งขึ้นมาขนาดนี้เลยนะ แต่ตอนนี้เขาล้อมรั้ว ไม่ให้เข้า ข้างในกรมทรัพย์เข้ามาแล้วนะ โอ้ พุ่งแรงขนาดนี้เลยนะ โอ้โห อันนี้ป้าได้ลองชิมบ้างหรือยังครับ
มันโซดา
เหมือนโซดาเลยเหรอ โอ้ เหมือนโซดาสิ่งโซดาตาช้างเลยเหรอ โอ้ ไม่น่าเชื่อนะ
ก็จะไปทำเป็นน้ำไข่
ไม่น่าเชื่อ
เป็นน้ำไข่แล้วเป็นที่ท่องเที่ยวอยู่
อันนี้ต้องรอสักพักใช่ไหม เดี๋ยวเขาจะให้ชิมใช่ไหม
เขา กำลังไปตั้งกองอยู่กำลังไป
กำลังติดตั้งกองอยู่นะ
ต้องมาติดกันกองตรงนี้อีก
แล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็มาชิมที่นี่เลยใช่ไหมน้ำโซดา
อย่างนั้นละมั้งถ้ามันได้จริงๆนะ เดี๋ยวก็ไปแย่งเดี๋ยวก็ไปแย่งกับที่กับที่อีกแล้วก็ซิ่งเตะเอาอีก
ห้ามดื่มน้ำแร่โซดานะอยู่ในช่วงการทดสอบคุณภาพน้ำนะครับ โอ้โห พุ่งสูงเป็น10 เมตรเลยนะเนี่ย
พ่อมันมีอยู่พ่อหนึ่งมันอยู่
อ๋อเมื่อก่อนก็มีอยู่แล้วเหรอครับ
มันมีฝั่งโน้นมันขึ้นตามโดยตามธรรมชาติ
อ๋อ
มันอยู่ฝั่งโน้น
เคยลองชิมดูยังครับ
อันนนมัน ข้องอันนั้นมันขึ้นตามธรรมชาติแต่อันนี้ไม่เคยกิน
เออ ยังไม่เคยชิมดูเขาบอกมันเหมือนโซดาสิงห์โซดานี้เลยเหรอ
ไม่รู้
เออ
เพราะว่ามันลึกไง มันขึ้นมาลึก
อันนี้คือเขาบอกเขาจุดขุดน้ำบาดาลแล้วบังเอิญเจออย่างเงี้ยเหรอ
พอเจาะลงไปเนี่ยประมาณอันนี้ก็บอกสัก300 เมตรใช่ป่ะพอ300พอขึ้นไป300แล้วน้ำมันจะดันขึ้นมาตอนที่เขากำลังเจาะขึ้นไป
ครับ ครับ อ๋อเขากำลังเจาะแล้วบังเอิญเจอ
เออเจอแต่จริงๆแล้วถ้าไม่ใช่หัวนี้ตัวเดียวมันจะขึ้นอยู่มันสัก2 เมตรกว่าเท่านั้นแหละ
อ๋อ
แรงดันของน้ำ ตามธรรมชาติ จริงๆแล้ว
จริงๆแล้วเหมือนเขาแบบจะเจาะหาน้ำ เฉยๆอย่างนี้ใช่ไหม
เจาะหาน้ำเฉยๆเอาไว้ทำนาเทศเนี่ย
อ๋อแล้วบังเอิญเจอเป็นน้ำโซดา
พอเจาะแล้วอันเนี้ยมันมีแรงดันนะ เมื่อก่อนฝั่งโน้นมีอยู่
อืม
มันเป็นแหล่งน้ำที่ขึ้นตามธรรมชาติฝั่งโน้น โอ้โหมันจะเป็นน้ำมันขึ้นอยู่แล้ว
อ๋อ
มันขึ้นตามธรรมชาติที่ว่ามันขึ้นจากตาน้ำขึ้นมามันอยู่ฝั่งโน้นนะ
รสชาติเหมือนโซดาเลยครับ
แต่อันเนี้ยผมไม่รู้นะอันนี้ผม
นัวนัวป้าเขาบอกว่าเหมือนโซดาเลยเหมือนโซดาสิงห์เลยเขาว่างั้นนะ
อันนี้ผมไม่รู้ แต่ไม่มาก็ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะคุยไม่รู้เรื่อง มันก็เป็น ของ อันนี้นะ
เออ
ใช่ป่ะล่ะถ้ามาเจาะเนี่ย คือมันต้องยอมให้เป็นสาธารณประโยชน์ไปเลย
อ๋อไม่ตุ้มเลย
อันนี้ก็เป็นแผ่นป้ายประกาศโครงการนะครับ ก็เห็นว่าจะมีการทำพัฒนาพื้นที่นะครับ มีทำบ่อทำอะไรอย่างดีเลยนะครับ ตรงนี้
กดไลค์ กดแชร์ สับตะไคร้ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ปักตะไคร้ก่อนเนาะปักตะไคร้ นายแปะก๊วย